สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ MU 5702 นะครับ ของคุณแม่พัชรี นี่แถวแม่เพิ่นนะครับ <laughs> เพิ่นซื้อให้ลูกชาย คุณแม่เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าเกรด A นะครับ กะเพิ่นเอารถ M6040 ของเพิ่นตีเทิร์นเลยนะครับ เอาแต่รถกับโรตารี่นะครับ รถกับโรตารี่เปลี่ยน 60 เป็น 57 คันนี้กับรถกับโรตารี่พานมันสิใส่พานเก่านะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรถมารถมา <laughs> พอดีเพิ่นขนดินนะครับทางนี้ ครับ อันนี้เซลกาตีเทิร์นให้คุณแม่เพิ่นนะครับ M60 นี่ละคันนี้ละคันสิกำลังออกมานี่นะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง386,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 อย่างนะครับใบมีดดันดินกับ โรตารี่นะครับแอร์ได้ของเพิ่น เย็นปานหีแขว่าซั่น <laughs> เอาแอร์เพิ่น โอ้มาตรฐานแฮงครับ เย็นๆนะครับ เราว่าติดเบิด50,000 กว่าบาทว่าซั่นแหมถอยต่อกันมาเลยบาดนี้ ครับเอาสิพาเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับ <laughs> ไปเบิ่งขับกันเลย กระเทือนแล้วนะครับ ไปเลยครับไปเลยไปเลย <laughs> โอ้มาตรฐานแฮงนะครับ เทิร์นให้เพิ่นอยู่386,000นะครับก็เอาไว้ให้อีแม่เราเติมน้ำมัน171,000นะครับเอาไว้ให้เราเติมน้ำมัน เพื่อไถนาไถหยังนะครับแล้วมีรถเกี่ยวนวดเขานำ ครับ <laughs> เซลกาเรือหันก็เอามาดาว215,000 บาทนะครับ เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าเกรด A นะครับบ่ต้องใส่คนค้ำบ่ต้อง บ่เอางวดย่อยก็ได้นะครับ อันนี้คุณแม่เพิ่นเลือกบ่เอางวดย่อยนะครับเพิ่นส่งงวดใหญ่ปีละ164,600 บาทนะครับ8 ปีนะครับบ่มีคนค้ำบ่มีงวดย่อยมาตรฐานหัว เป็นจังได เป็นจังไดคือว่า บ้านนี้ โอ้ถอยแม่นแฮง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง คิดว่าไอ้ <laughs> ถ่ายสวยนะครับถ่ายแหง เนี่ย กี่ไดสตาร์ทนะครับ ของแท้ วันเสาร์นะครับ วันที่4นะครับ เซลกาส่งของคุณพ่อ สมศรีนะครับ อยู่อำเภอเขมราฐธานี อันนั้นอีพ่อเพิ่นเอา LC 708นะครับ ตีเทิร์น เดี๋ยวรายละเอียดการเทิร์นการดาวสีเบาสู่ฟังในคลิปเพิ่นนะครับเพิ่นเทิร์นเอา M62 ครับนี่ ว่าเดดมาทานเลยครับ เดี๋ยวเซลกาจะพาเบิ่ง MU 57เพิ่นนะครับที่นี่ เรียบร้อยแล้วคันนี้ <laughs> งวดกระเป๋าสู้ฟังแล้วนะครับ รถใหม่ ไปละบ้านรถเก่า <laughs> ขออนุญาตครับ <laughs> ว้าย <laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจ อย่างเยอะเลย ยังไงพ่อ <laughs> ของใหม่มันยังได้กับงามเนาะ
แม่นอยู่
<laughs> แม่นอยู่
มันใหญ่เนาะ
มันใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่กว่าคันเดิม
มันโปร่งอยู่
ใช่ครับ
มันโล่งมันดูมันก็ อยากได้เครื่องอัดฟางเลยนะ
เครื่องอัดฟางบ่
ครับ
445,000 บาท เครื่องอัดฟาง เอาไปใส่กับรุ่นไหนครับ
ของผม50
50ใส่ได้ ดาวได้
มันดาวเท่าไหร่
<laughs> ดาวเริ่มต้น 65,000เรื่องขึ้นอยู่กับเรา อันนี้คือเริ่มต้น ใช้เงิน 65,000ครับ เดี๋ยวผมจะรายละเอียดเดี๋ยวผมเขียนให้ดู
แบบไม่ต้องมีดาวอะไรไหม
ไม่มี <laughs> อุปกรณ์ฟรีดาวไม่ได้
15,000อ๋อ
ใช่ครับ ต้อง 65,000อย่างเริ่มต้น
เป็นตัว15,000
ใช่ครับ มันจะมีงวดย่อยเดือนละพัน งวดใหญ่น่าจะตกปีละ71,000 เอ้ย6 เดือน 6 เดือนจ่ายครั้ง 70,000 71,000ครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์ <laughs> ถ้าซื้อพร้อมรถจ่ายเพิ่มแค่30,000ก็ไม่แค่ <laughs> จ่ายเพิ่ม30,000แล้วก็ค่างวดก็คิดรวมกับตัวรถ
แต่พร้อมรถนะ
ถ้าซื้อพร้อมกันครับ
แต่รถมีแล้ว
<laughs>
อยากได้
นะครับนี่
15,000เออสนใจอยู่
เป็นมีรถเกียว DC 70พัดนำคันหนึ่ง
แล้วไอ้ มันเป็นกันหน้าไหมหกหน้าเกี่ยวข้าว65,000นี่ได้ไหม
ได้พ่อ65,000ปกติมันก็ดาวอยู่เริ่มต้นอยู่เท่านี้ครับ
อ๋อ
65,000มันจะเป็น 15% หรือเปล่า ครับ 65,000แต่ถ้า 50% มันดาวไม่มีงวดย่อย
เอาผมถามอีกเจ้าหนึ่งมั้งที่มา ที่ว่าแล้วแต่ช่วงนี้ดาวถูกกว่า
<laughs> มันดาวเท่ากันครับ
เท่ากันนะเออ
ทั้งปี เท่ากันทั้งปี เอานะครับ ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเฮาพอกันอีกเทื่อวันที่4นะครับ อยู่อำเภอเขมราฐ เดี๋ยวจะพาแม่เราเซ็นเอกสารก่อน <laughs> ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ เอา
มานะเอมานี่
กับตาวพระนครในบัน
มานะเอ
<laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันนี้นี่โล่ง